เคย ได้ยินไหมครับ โรงแรมบางแห่งไม่มีห้องเลขที่ 13 เขาเลี่ยงไปใช้ 12A หรือไม่ก็ข้ามไป 14 เลย เพราะมันเป็นเลขอาถรรพ์ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง ชื่อโต้ง เขาเป็นเซลส์แมนที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ จนวันหนึ่ง เขาจองโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย ชื่อว่าโฮเทลดารามายา โรงแรมไม่ใหญ่มาก 5 ชั้น เงียบๆ ดูใหม่สะอาด โต้งจองห้อง 1414 เอาไว้ แต่พอไปถึงที่ล็อบบี้ เขากลับถูกพนักงานพาขึ้นลิฟต์ไปชั้น 4 และเดินลงทางเดินเงียบๆ มาจนสุดทาง แล้วหยุดหน้าห้องหนึ่ง หมายเลขห้องคือ 13 โต้งรีบบอกพนักงานว่า ขอโทษครับ ห้องนี้ไม่ใช่ของผม ผมจอง 1414 แต่พนักงานคนนั้นกลับพูดว่า ห้องนี้คือห้องของคุณ คุณโต้ง ทั้งที่โต้งยังไม่ได้บอกชื่อเลยสักคำ และตอนที่พนักงานคนนั้นหันมามองเขา โต้งถึงกับชะงัก เพราะหน้าของพนักงานไม่มีอะไรเลย ไม่มีตา ไม่มีปาก ไม่มีจมูก เหมือนหน้าหุ่นโชว์ที่ทาสีเนื้อเรียบสนิท โต้งเบิกตาโพลงแล้วถามเสียงสั่นว่า คุณเป็นใคร พนักงานเงียบแล้วยื่นกุญแจห้องให้ช้าๆ โต้งไม่กล้ารับ แต่ก็เหมือนมีแรงบางอย่างกดไหล่เขาไว้ สุดท้ายเขาก็จำใจเข้าไปในห้องเลขที่ 13 ทันทีที่ปิดประตู เสียงล็อกดังแกรก โดยที่เขาไม่ได้บิดกลอน และเสียงในห้องเงียบกริบ ไม่มีเสียงแอร์ ไม่มีลม ไม่มีเสียงนาฬิกาเดิน แค่เสียงหายใจเบาๆ จากมุมห้อง แม้ว่าโต้งจะอยู่คนเดียว เขาค่อยๆ หันไปมอง แต่ไม่มีใคร และเมื่อเขาหันกลับมาทางกระจกในห้อง เงาสะท้อนของเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป โต้งยืนแข็งค้างอยู่หน้ากระจก เงาของเขาในนั้น ยืนอยู่ใกล้กว่าที่ควรจะเป็น และมันเหมือนกำลังมองข้ามหัวเขาไป โต้งหันหลังมอง ไม่มีอะไร เขาหันกลับไปดูอีกที เงาในกระจกยังคงยืนอยู่ แต่ที่น่าขนลุกคือ มันหายใจ ใช่ ในกระจก โต้งเห็นหน้าเขากำลังหายใจออกเป็นไอเย็นฟุ้ง ทั้งที่ในห้องเขาไม่ได้รู้สึกหนาวเลย เขาลองยกมือขึ้นโบก เงาไม่ทำตาม โต้งถอยหลังช้าๆ ตอนนั้นเอง เขาได้ยินเสียง เคาะประตูห้องจากด้านใน
ปัง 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 เสียงมาจากหลังประตูตู้เสื้อผ้า โต้งลังเล แต่ด้วยความอยากรู้ เขาเอื้อมมือไปเปิดตู้ ว่างเปล่า แต่ที่ด้านในบานประตูตู้เสื้อผ้า มีลายมือเขียนด้วยปากกาแดง วนเป็นวงซ้ำๆว่า ห้องนี้ไม่มีอยู่จริง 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 โต้งตกใจสุดขีด เขาคว้ากระเป๋าแล้วรีบจะออกจากห้อง แต่ประตูเปิดไม่ได้ กลอนที่เขาไม่ได้ล็อก ตอนนี้แน่นสนิท เขาทุบ เขาอัด เขาตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดลอดออกไปเลย และตอนที่เขาหันกลับมา โต้งพบว่ากระจกบนผนังหายไป ถูกแทนที่ด้วยช่องสี่เหลี่ยมดำสนิท เหมือนหลุมดำ และมีเงาผู้ชายคนหนึ่ง เดินออกมาจากข้างในนั้น ช้าๆ ไร้เสียง ไม่มีหน้า เหมือนพนักงานที่ล็อบบี้ แต่คราวนี้มันไม่ใส่ชุดพนักงาน มันใส่ชุดเดียวกับโต้ง และมีป้ายชื่อบนอกเสื้อ เขียนว่า แขกหมายเลข 13 โต้งถอยกรูด พยายามหลบหนีไปอีกมุมของห้อง แต่ทุกทิศทางกลับมีกระจกเงาปรากฏขึ้นมา ส่องสะท้อนเขากับเงานั้นทุกมุมหลายสิบบาน แต่ในแต่ละบาน เขาไม่ได้อยู่ตรงจุดเดิม ในกระจกบางบาน เขาถูกลากลงพื้น ในบางบาน เขากำลังกรีดร้อง บางบาน เขานั่งตัวสั่นตาเหลือก เหมือนอีกหลายเวอร์ชั่นของตัวเขาติดอยู่ข้างในนั้น โต้งร้องออกมา ใครด้วยครับ ช่วยด้วย ทันใดนั้นโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้น กริง เสียงโทรศัพท์แบบโบราณกรีดหูแทบขาด โต้งวิ่งไปรับสายทันที ฮัลโหล ฮัลโหล ช่วยด้วยครับ ผมอยู่ห้อง 13 ปลายสายเงียบ ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงแก่ๆ พูดแผ่วๆ ที่นี่ไม่มีห้อง 13 ค่ะ คุณโทรผิดแล้ว ติด เสียงวางสาย และทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับทั้งห้อง แต่โต้งเห็นเงาของตัวเองยังอยู่ตรงหน้ากระจก แม้เขาจะยืนนิ่งอยู่ที่มุมห้องก็ตาม หลังจากที่ไฟดับ
โต้งยืนอยู่กลางห้องมืดสนิท เงาของเขาในกระจกยังคงขยับ แม้ตัวจริงจะยืนนิ่ง เขาหันไปอีกด้าน หวังจะวิ่งไปที่ประตู แต่ในห้องตอนนี้ไม่มีประตูอีกต่อไป มีแค่ทางเดินยาวสีเทา เหมือนทางในโรงพยาบาลร้าง ไฟสลัวเหลืองจาง ผนังสองข้างมีแต่กรอบรูปเก่าเรียงราย โต้งพยายามมองให้ชัด แต่ละรูปคือรูปแขกคนก่อนๆ ทุกคนยืนอยู่ในห้องกับเงาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกระจกข้างหลังพวกเขา โต้งเริ่มเดินไปตามทางนั้น จนสุดปลายทาง เขาเห็นโต๊ะลงทะเบียน พนักงานคนนั้น คนไม่มีหน้า นั่งรออยู่ เงยหน้าขึ้น แล้วพูดกับเขาด้วยเสียงแผ่วๆทุ้มๆ เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปาก แต่มาในหัวเขา คุณยังไม่ได้เช็คอิน ให้เซ็นชื่อก่อนครับ โต้งส่ายหน้า ผมไม่อยู่ที่นี่ ผมไม่ได้มาพัก ผมจะกลับบ้าน แต่พนักงานยังคงนิ่ง แล้วยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขา บนกระดาษเขียนว่า ยินดีต้อนรับแขกหมายเลข 13 โต้งหันหลังกลับ จะวิ่งย้อนกลับห้อง แต่ตอนนี้ทางเดินหายไปหมดแล้ว เขาถูกล้อมรอบด้วยกระจกหลายสิบบาน เหมือนตู้กระจกที่หมุนสะท้อนตัวเขาไปทุกทิศ และในแต่ละบาน เขาเห็นตัวเขาในเวอร์ชั่นที่ตายไปแล้ว เวอร์ชั่นที่โดนรัดคอ เวอร์ชั่นที่นั่งร้องไห้ เวอร์ชั่นที่ใบหน้าถูกลบหายไป เวอร์ชั่นที่กลายเป็นพนักงานไม่มีหน้า โต้งร้องสุดเสียง แต่เสียงเขาไม่ออกมาแล้ว มีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังเบาๆในทุกกระจก เหมือนใครบางคนเฝ้ารอมานานแล้ว ที่จะได้ตัวเขา
เวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงไม่มีใครรู้ แต่ในเช้าวันถัดมา พนักงานเวรเช้าของโรงแรมรายงานว่า มีแขกคนหนึ่งหายตัวไปในห้อง 1414 พอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปดู ห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยการเข้าพัก ไม่มีชื่อโต้งในระบบ ไม่มีแม้แต่กุญแจสำรองของห้อง 141 แต่ที่แปลกที่สุด เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลัง ก็เห็นโต้งเดินตามพนักงานไปที่ห้องหนึ่งจริงๆ แต่กล้องจับไว้ได้แค่ โต้งเดินตามใครบางคนที่ไม่มีตัวตน และสุดทางเดินชั้น 4 ที่กล้องบันทึกไว้ ไม่มีห้องเลขที่ 13 มีแค่กำแพงทึบ แต่โต้งเดินทะลุเข้าไปได้ และเขาไม่เคยกลับออกมาอีกเลย